โนว่าครับบอกรักเราหน่อยสิ
ฮะฮะ
โนว่าครับบอกรักเราหน่อยสิ
เรารักเธอมาก
มากเลยนะบอกเลยเรารักเธอมากเลย
ขอขอแบบเสียงโลลิบอกรักเรา
เรารักเธอนะ
มีสาวเขาบอกว่า
เกมค้าง
มีสาวเขาบอกว่าเขาชอบผู้ชายรวยๆอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยมีแต่ในกลุ่
เฮ้ยผมไม่ได้รวยซะหน่อย
มผมมีแต่คุณไลนิ่งเท่านั้นเนี่ย
บ้าผมไม่มีโฟร์บอดี้จะรวยได้ไง
เอ้ยแค่นี้ก็รวยแล้วคุณโนว่าคุยกับเขาได้นะครับ
คุณชานนท์นุ่นใช่ไหมคนรวยอ่ะ
อ๋อโอเค
คุณ
สวัสดีค่ะ
หุยนมชนหน้าเลย
แปลกยังไงอะ
ทำไมปกติชอบบ่นกับผมอ่ะไม่มีผู้หญิงคุยกับฉันเลยคุณนั้นมีแต่ผู้หญิงมาคุยด้วยและที่ผู้หญิงคุยด้วยคุยก็ไม่คุยดูดิเห็นปะคุณก็ชอบน้อยใจ
โอ้ยตอนนี้เสียงมันดังไม่รู้ใครเปิดเพลงอะ
นั่นไงข้างหลังคุณอ่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรครับ
อ่า ไม่
พอดีเราหาแฟนอยู่นะ
เขาแบบโสดเขาก็ต้อง
อ๋อหาแฟนอยู่เหรอครับ
ใช่
ผมว่าต้องเป็น
อืมอืม
คุณอาร์แล้วล่ะครับคุณอาร์เขาโสด
เขาส่ง เขาส่งไอจีมาให้ผมดูอย่างสวยเลยคนเนี้ย สาวมหาลัย
อ๋อ
ใช่เสียงสวยเลย
อ๋อ
หุ่นแซ่บมาก น่ารักจัด
อืม
เออ
เดี๋ยวเขาเงียบ
ไงดี
ไปต่อไม่เป็นนะ
ฮะ
ไปต่อไม่เป็นนะ
ทำไมทำไม
ไม่มีอะไรครับ
ไปต่อไม่เป็นนะ
ทำไมคุณไลนิ่งกลัวผู้หญิงวะบอกแล้วมาบ่นทำผมกับผมทำไมว่าไม่มีผู้หญิงคุยด้วยมีคุณอาร์ตมีแต่ผู้หญิงคุยด้วยผมไม่มีคนคุยด้วยเลยแล้วที่เนี่ยมาแล้วก็คุยหน่อยดีเอาหน่อย อยากเห็นอยากเห็น
เออ
คุยอะไรแล้วผมเนี่ย
เราไปว่าเราไม่กัดหรอกแก
อ๋อมีเอ้ยมีเขี้ยวด้วยเป็นแวมไพร์ปะเนี่ยพัดฉันก็เป็นแวมไพร์นะ
อืม
เหรออยากแลกเลือดกันไหมล่ะเราช่วยเราพาแกไปแลกเลือดได้นะเอาไหมล่ะ
ชอบกัดตรงไหนอ่ะคุณไลนิ่งชอบกัดตรงไหน
เออไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณไลนิ่ง คุณไลนิ่งไปไม่เป็นเลยเหรอแค่เนี้ยผมก็สาส่งมุงให้ก็ต้องบอกว่าอย่าจะ
อืม
คุณก็ต้องบอกว่าอย่ากัดตรงนี้อย่ากัดตรงนี้อะไรเงี้ยคุณก็ต้องพูดไปดี
โอ้ไม่รู้อะครับ
แกอยากให้เราหยอดฝ่ายเดียวเลยแก อยากให้เราหยอดฝ่ายเดียวเลย
เออคือ
แค่คำว่าเออคือเราก็รู้แล้วไปว่าแกไปไม่เป็นอ่ะ
คุณไลนิ่งไม่ค่อยมีผู้หญิงมาคุยด้วยไงเขาก็เลยเขิน
เฮ้ย
Okay.
อ๋อเราเข้าใจแล้วเข้าใจ
แต่ที่แน่ๆฉันว่าเธอไม่ใช่คนแน่นอนล่ะดูจากสภาพแล้ว
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมคิดงั้นอ่ะ
ถ้าเธอต้องเป็นนางฟ้าไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เย้
โอเคหยอด
เอาว่ะเอาว่ะ
มีการหยอดคืนด้วยอื้อหือ
อือหือไม่ส่งหัวใจให้เลย นี่
ผมไม่มี IG ครับ
อ๋อไม่มีไอจีเหรอ
ไม่มีไอจี
มีแต่ I love you ใช่ไหม
มีแต่ I love you ครับ
เอ้ย
เออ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 คุณโนว่าคุณโนว่าคุณไรนี่เขาชอบมาน้อยใจกับผมเขาชอบมาน้อยใจกับผมว่า
ฮะ อ๋อ
ใน VR เนี่ยไม่ค่อยมีใครมาจุ๊บมากอดเขาเลยคุณอาร์ตมีแต่คนมาจุ๊บมากอดใน VR อะไรเงี้ย
อ๋อ
คุณโนว่า
อืม
คุณโนว่าลองจุ๊บเขาหน่อยสิผมอยากเห็นนะ
ไม่เราจุ๊บเขาเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องฟังคุณอาร์ตก็ได้ครับคุณอาร์ตเขาพูดไปเรื่อยครับ
<laughs> เห็น
อืมว่าแต่เธออายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
เราเหรอ
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เรา19ไงเรา19
อ๋อ19โหย
หุย
กำลังเด็ดเลยนะครับกำลังอยู่ในวัยเด็ด
กำลังเด็ดเลย หุยกำลังไปเด็ดเลย
เด็ดใบไม้เหรอ
ฮะ
เด็ดใบไม้หรือเปล่า
เด็ดใบไม้หรือเปล่า
อ๋อเด็ดชะอมไปชุบแป้งทอดครับ
อย่างวะ เกี่ยวอย่างกับชะอม
อ๋อผมชอบกินชะอมนี่
อ๋อแล้วแกชอบอมอะไรป่ะมากกว่าจะอม
แต่หลังๆนี้อาจจะเปลี่ยนมากินคุณก็ได้นะต้องดูก่อน
เฮ้ยเอา
โคตรเอาโคตรเอา
รู้เลยเวลาตอนเงียบเนี่ยหามุกอยู่
อ๋อเราไม่ได้หามุกอะไรชอบ
ก็ หา หามุกใน Google
เราเล่นเกมอยู่เราเล่นเกมโทรศัพท์
อ๋อ
ไปด้วย
นึกว่าหา อ๋อนึกว่าหามุกใน Google
อ๋อ
ใครจะไปหามุกใน Google นะมันจะ ไม่ได้ จะไปใช้มุกตรงกับเราได้ไง
อืม อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ปั่นจักรยาน
คุณไลนิ่งชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
แบบที่ฉันเป็นเนี่ยแหละ
อยาก
<laughs> ผมทองทองเนี่ยเหรอ อุ้ยพอดีเลยคุณ
สิบ้า
โนว่าเขาย้อมผมทองพอดีเลย
บ้ายังไม่มีแล้ว
อะไรมันจะพอดีขนาดนั้นเดี๋ยวอาร์ตไม่ใช่ละมั้ง
เอ้ย ผมว่ามันบังเอิญแล้วล่ะ
มันก็เป๊ะเกิน
<laughs> ใช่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  ผมทองทองแบบนี้เลย ก็อย่างว่าแหละเนาะ สาวแซ่บก็
ไลนิ่งน่าจะบอกว่าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไลนิ่งคงคิดว่ามึงแกล้งกูแล้วแหละอย่างเงี้ย นะไลนิ่ง
เห็นไหมขำงี้ใช่เลยคุณอาร์ตใช่คุณอาร์ตแกล้งผม
ไม่ผมไม่ได้แกล้งผมไม่ได้แกล้งผมไม่ได้แกล้งผมไม่
ผมจะเอาคืนในทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Murder หรือไม่ก็จะเป็น Among Us Ghost แล้วก็
แกล้งอะไรครับ คุณเนาะ
หนีออกจากคุก
คุณโนว่าเขาหาว่าผมแกล้งเขาดิ
ผมจะยิงคุณคนแรก
คุณจุ๊บเขาหน่อยคุณจุ๊บหน่อยเขาหาว่าผมแกล้ง
นั่นแหละคือการแกล้งเลยแหละ วางแผนอะไรวะเนี่ยคุณอาร์ตผมรู้สึกแปลก
ดูดิคุณอาร์ตเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ
เออเขาไม่เชื่อ
ๆมันเป็นการยากนะครับ ที่ผู้หญิงจะมาชอบผมมันจะจู่เขาเข้ามาในเวิร์แล้วเดินเข้ามา
เออ
หาผมเลยมันยากมากเป็นไปไม่ได้
เอา เอาก็
เราแค่บอกว่าเราอยากหาแฟนเฉยๆแล้วคุณอาร์ตก็พาคุณมาไง
เออเออ ก็ใช่ไง
เอ้ยหาแฟนนะก็คุณอาร์ตก็ได้นี่คุณอาร์ตก็แม่งโสดรวยด้วยทำ
ไม่ไม่ไม่
YouTube ด้วย
โอ้โหไม่ไม่ไม่คือยังไงอ่ะคือคุณไลนิ่งชอบบ่นน้อยใจกับผมไง ผมก็เลย ผมก็เลย
เอ้ยฉันก็ไม่ได้บ่นอะไรแล้วนี่ดูอย่างฮาร์ปไลท์เขาไม่เห็นจะหาผู้หญิงเลยไหมเขาก็เป็นฮาร์ปไลท์เดินไปเดินมาของเขาไม่สนใจใคร
เออ เอ้ยไม่ไม่ไม่คุณไลนิ่งชอบน้อยใจไง ผมก็เลยแบบ
ไม่ได้เป็นไรปกติ
อ๋อ
ดูดิอะคุณอาร์ตเขาไม่เปิดให้เราเลย
เอ้ยเขาไม่เปิดโอกาสให้เลยอ่ะดูดิ คุณไลนิ่งใจร้ายที่สุด
ดู ใจร้ายว่ะ
<laughs>
ผมใจร้ายอะครับ
เหมือนผู้หญิง
โอ้ย
คุณไลนิ่งเหมือนผู้หญิงอะครับอืม
ผมไม่ได้เมินซะหน่อย
โอ้นี่ไม่บอก
ผมฝันเมื่อคืนนะผมฝันว่ามีลูกอะ
อ้าวฝันแสดงว่ามีจะเจอเนื้อคู่อะดิ
ลูกอะไรอะ ลูกใครอะลูกเราหรือเปล่า
จะเจอเนื้อคู่อะดิ
มันเกี่ยวได้ไงเรียกเกี่ยวอะไรกับเจอเนื้อคู่
อ้าวฝันว่ามีลูกเหรอ
ไม่เกี่ยวกันหรอกมั้งแค่ฝันไปงั้นอะ
เอ้ยมันอาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้ไง
เนื้อคู่ เนื้อคู่ที่อาจจะเป็นเราหรือเปล่าหรือไง
เออเนื้อคู่ เนื้อคู่ที่อาจจะเป็นคุณโนวาเปล่าครับ
เขาถามผมว่าโสดไหมผมบอกว่าโสด แล้วเขาก็ถามอีกว่า
โสดเหรอ
ชักทุกวันป่ะ
โอ้โห
ไอ้ห่านี่ถามอะไรก็ไม่รู้
ชักทุกวันวะ
ไม่ทักเหรอ
เอ้ย
เออโสดอย่างงี้ชักทุกวันป่ะอย่างเงี้ย
คุณโนวาถามว่าให้ช่วยชักไหม
ให้ช่วยปะ
เฮ้ยช่วยผมได้จริงเหรอ
โอ
เฮ้ย้ได้ดิ
สาวแซบสาวแซบ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยมันง่ายไปป่ะเนี่ยมันทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยคุณอาร์ตมีแผนอะไรป่ะเนี่ย
อะไร ไม่มี ไม่มีหรอก
อ่ะให้ผมเดาประการแรกเลยนะคุณอาร์ตได้ถ่ายคลิปอยู่
ทำไมอ่ะ อ้าวผมหันไปทางนี้ก็ได้อ้าว
หาคอนเทนต์นะสิ
ผมหันไปทางนี้ก็ได้
ก็เปิดกระจกก็ยังเห็นอยู่ดี
อ้าวผมหันหลังให้กระจกก็ได้อะ
ก่อนจะถ่ายคลิปผมว่าลงคลิปเก่าไว้เสร็จก่อนไหม
อะไรนะ
ลงคลิปเก่าให้เสร็จก่อนไหม
ไอ้ไม่ผมอยากเห็นคุณมีสาวในเกมบ้างไงผมอยากให้คุณมี
อุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าผู้หญิงเขาชอบอวตารผู้ชายกันไม่ใช่แล้วผมใช้อวตารนี้ใครจะชอบ
ความร่วม อุ้ย เกี่ยวได้วยเหรอ
เกี่ยวดี
ก็แล้วแต่คนชอบปะวะ
อืม
เอาก็ผมไม่เห็นมีใครจะมาชอบผมเลยไง
เออเราอาร์ต
ครับผม
เราว่านะ อ่ะเปิดเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลย
เปิด
เปิดเลย
เออเปิดเลยก็ได้
เปิดเลยก็ได้
เออมันไม่น่าไปรอดเลยเดี๋ยวจะพลาดแล้วไม่ตกหลุมพรางสักที
เห็นไหม
เปิดยาก
เห็นไหมคุณอาร์ตต้องมีแผนผมว่าแล้วไง
เออ เซ็งว่ะเซ็ง
เขา
แต่นายไม่เปิดให้เราเยอะนายแม่ง
เขาจีบสาวไม่
เข้าถึงยากอยู่นะ
เขาจีบสาวไม่ค่อยเป็นเลย
มันเป็นไปไม่ได้คุณอาร์ต มันเป็นไปไม่ได้
ก็จีบสาวไม่เป็น
พ่อหนุ่มผู้ที่ ตอนแรกก็ทำตรงๆหยอดอยู่นะแต่หลังๆมันเริ่มยังไงยังไงเริ่มสงสัยคุณอาร์ตขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ไม่เขาจีบดูเขาดูจีบสาวไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ๆอืมใช่ก็จริงนะ
เฮ้ยใครว่าผมจีบไม่เป็น คุณ
หยอดหยอด
เดาผมผิดคาด
หน่อยเดียวต้องปล่อย dead air เนี่ยนะโอ้
โอ้ยคุณต้องอย่าปล่อย
ไม่ใช่อย่างนั้น
ย
คุณจะเกลียดผมทำไมคุณบอกว่าคุณอยากออกคลิปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยลงคลิปเก่าก่อนเถอะ Monster Hunter ลงเถอะ
<laughs> คุณอยากออกคลิปไม่ใช่เหรอ คุณพูดเอง